ดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสองแล้วนะคะ ก็ไปเอาแตงโมมาให้กับเพื่อนๆกินนะคะ นี่
ป้ายอมยอม
ยอม
ถ้าเราล้มคุณไม่ได้ เราจะไม่ยอม
สุดยอดทางใหญ่เยี่ยม เบิ่งที่แรกคือว่าโอ้บ่คือพอขุดไปขุดไป
อือหือ
อีกจักหน่อยอีกประมาณบางคืบกว่าๆก็ยกขึ้นแล้วแหละ เราไม่ได้ขุดคนขุด
ปะเดี๋ยวไปดูต้นนั้น ใกล้จะสำเร็จแล้ว ต้นนี้
แต่ตอนนี้มันชุ่มฉ่ำก็หมูเด้
อืม ใกล้แล้วเนาะเออสุดยอดบ่าวมืด สุดยอด สุดยอด
นั่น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 
แกล้ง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 ชมบ่าว
มันชมเราอีกโอ้โห
น่าเห็นว่าเห็น
มืดนะ
โอ้โหดู
กล้องมาแล้วทำท่าซื่อๆดิเห็นกล้องมาแล้วทำท่าเจ้
โอ้โห
ไม่ถ้าไม่ชมเขานะเขาจะไม่ขุดเขาบ้ายอ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ โอ้โหทำตั้งแต่
แมนแมนเจ้าเว่าถือ
รู้แล้ว
เออ โอ้โห
โอ
ต้องยอบ้าง
้
ยอบ้าง
เจ้าเว่าอีเจ้า
อืม
อยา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 ไม่ได้
เว่าถือได้นี่นะ ทุกเจ้าต้องตั้งกล้องหิมไว้นะเราถึง
อ่า
ไม่ได้ ไม่ได้
เอารูปทรงนี้เลยเหรอ
นี่ให้มาขุดต้นไม้บ่ได้ให้มาหาค่า
พี่แอน นี่ต้นนี้จะเสร็จก่อนเพื่อนนะคะโดยฝีมือพี่
โอ้ยมันเยอะอะดินมันเยอะ
อุ้ยลากมัน
แอน น้องมืด
ลากมันผมซองลากอยู่นี่
แล้วก็ผู้ช่วยแทนมา
ข้างล่างมันมีลาก
แล้วก็เราก็ลากแก้วมาทำยังไง ลองโยกนะ
อุ้ยแต่ต้องมีสร้างมาได้เนี่ยมันยังจะออก
เนาะ
ต้องมีช้าง
ลุง
ต้องเอาสร้างมาดึงเด้
มาช้างมาดึงมาช้าง
ลุงเอาช้างไหมสักสองเชือกสามเชือก
ไปทางนี้บอก
เอามาเลยป่ะ
สร้างส้นกันนะแม่
รู้แล้ว
ไปเอามาเลยสักหกเชือกไป
หกเชือก
สร้างส้นกัน เอาโค้กเย็นๆกินด้วยนะไป เอาตังค์กับแม่ทัพด้วย
เดี๋ยวเราดูทีมงานอื่นคนต่อไปครับพี่น้อง ทีมงานนี้เป็นยังไงเนาะ
นี่ทีมงานนี้จะได้ชนะเลิศนะคะ แล้วก็
กับเป็นลมพับ
คิวต่อไป
มันคือว่าห่าวเนี่ยมันคือห่าวพุทธคอยได้เศร้าแล้ว
ลมอย่างนั่งซื่อๆอยู่โอ้ยอย่าบิวปะนั่น
อ๋อนั่งซื่อๆบอก
นั่งซื่อๆก็ว่าเขาเป็นลมพัด
หมายถึงว่าหมดแรงแล้ว
เวลา
เออ เป็นลมแล้วพี่น้อง
เวลาเขาชี้ให้เอาต้นเล็ก
ไม่เอา เอาต้นนี้
ๆมาของใหญ่ เป็นไงเป็นไงรถพระธรรมยัง
เออ มันพักโปกเว้น พักมันโปกเว้น เดี๋ยวให้ยายแยงทำให้
แม่นน่ะเขตน้อยมันละตัวนี้
อืม เอาแตงโมมาสู่แม่ทัพกิน
อ้าวแม่คุณแดง
เอาเลยครับ
เย็นจ้อยได
ผม ช่วงนี้ตื้นตันไปหมด
เดี๋ยวให้เขาชิมสักคนละชิ้นสองชิ้นเนาะ
กินไม่เข้า
แข็งเนาะ
กินไม่เข้า
คลายไม่ออกเลย
อ่า
เพราะว่ามันเหนื่อย
ถ้าลอง
อ่า
เฮ้แล้วว่ะเขาเฮ้แล้ว
เฮ้แล้วมันออกแล้วละมา
โอ้ไม่ง่ายนะ
โอ้ยใครว่ามันง่าย
มันไม่ง่าย
อ่าไม่
ขุด
ดู
ง่ายไม่ง่าย
ต้นไม้ไม่ได้ง่ายเด้อ
ใครว่ามันง่าย
นี่ นี่ขนาดต้นแค่นี้นะ
อืม
จะไปหา
บางคนแบบโอ
ไป นี่แตงโมมาแล้ว โอ้อะกินชิมอยู่บ่พ่อได้แห้งนี่
เพชรประยุในรัง
หาซ่อมอย่างก็ไม่เห็น
ก็ไม่มีอะ
เออ
หาอยู่
เขาเรียกว่าอะไรจ้านี่
เออ
จักมักซีดา
อืม
เอาคาบเอาเลย ไม่ต้องมือจับ
หวานได้แห้งเนาะ
อืม กินอยู่นี่แหละ กินกินพี่แดงกิน
นี่ครับ
ทำไม
กินไม่เข้าเลยตอนเนี้ย
กินไม่เข้า กินไม่ลงเดี๋ยวเราชิมใหม่
กินไม่ลง
เห็นอยู่บ่ยังไงซ่อมมาแล้ว เอ้ยอืมจักสองสามอันนี่แหละ
เขาเริ่ม
อืมจำหนึ่งก็พอละ
เขาเริ่ม slope แล้วอะ
เห็นบ่
เห็น
เขาเริ่ม slope แล้ว
พันจังไหนนะพันจังไหนมาพันแน่
อืม
พันอ้อมอ้อมแล้วก็มัดให้มันแน่น
เริ่ม หาหางหนูแล้วอะ
เอาเอากินก็พอมีแรง
อนุถือ ถือให้เพื่อนๆกิน อะพ่อนิ่ม
นี่ปรุงมามาปรุงไว้นี่มา
ปวงใช้อะอะ
หาหมองปรุงมาได้นี่นี่
เอาไปให้ลุงกินนี่นะ
นี่
เออ
เอาอะไรกินเนาะ
ต้องคุณหลุมเลย
เอาอีก ถาม
โอ้ยสมัดอ้อมขี้ดินไว้ซื่อ
ถามพ่อยัง โมนมากินแตงโมพี่แอนมากินแตงโมผู้ช่วยแทน แตงโม
ก็ติดต่อมาครัวอยู่เป็นอย่างเราออกนะ
เฮ้ยมืดฝนมาแล้วดีนะมันไม่ร้อนนะ
ไปมาจะดึงให้
ปะจะสำเร็จแล้วต้นนี้ปะเดี๋ยวเรามา ล้อมรอบ
ช่วยกัน
สแลม
ก็เป็นครั้งแรกของเราที่ได้ล้อมต้นไม้นะ
คุณได้ล้อมคุณหมดแล้วอะเราได้ตัดอยู่บ่
หาต้นมังกร
มันยาวอยู่นะ
ยาวเลยอะดูสิ
อ๋อ
มันมีหลายชิ้นนะ เออเนี่ย
ครับต้นหรือนะ
ใช้ส่วนมัน
อ๋อ
นี่ไงส้นมันอยู่กับพี่แอนนี่ไง
นี่นี่นี่
นี่พับเครื่องลิ้น
เออ
ใบนี้จะมีใบรับรองแล้ว
โอ้ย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 
ค่อยเข้าไปเหยียบได้ไหมตรงกลาง
โอ้ยโอ้ยโอ้
เอาออกมาก่อนนะครับ
ยอ้อมอ้อมพี่แทนอ้อมก่อน
เอามานี่เอามานี่ก่อน
เออเดี๋ยวเขายัดลง
เออ เออเออ
ออกมาเลยเดี๋ยวเขายัดลงก็ได้
บอดึงมานี่เลยนะดึงดึงก่อนจะก่อนจะค่อยยัดลง
ดึงเออ เดี๋ยวเขายัดลง
ไอ้จ้อย
ออกมา
ดึงลงก่อนแล้วก็ยัดลง
ตัด
นี่คือวิธีของการหุ้มนะฮะตะแลนเพื่อที่จะนำต้นไม้ขึ้นนะคะ
ที่เรา
เพื่อให้เมียบมีดินด้วยมีรากแก้วของมันด้วยฮะ
ได้แล้วอย่างนี้ใช่ไหมต้องทำอย่างนี้
นี่ค่ะเราต้องทำแบบนี้
เพื่อไม่ให้ดินหลุดออกเนาะ
ไม่ให้ดิน
เพื่อไม่ให้เอ่อเบ้า
ใช่ใช่
เบ้าแตก
รากรากแก้ว
ใช่ หลักแก้วมันอันนั้นอยู่แล้ว
รากแก้วมัน
เบ้าเบ้าเบ้าไม่ให้เบ้ามันแตกนะคะทุกคน
เออมัดมัดมัดต้องมัด
เราเราได้อย่างเงี้ยเรายังไง เอาเอารถไถมาดึงไหม
ไม่ใช่คนดึงเนี่ยแหละ
ลุงบอกว่าถ้าเอารถไถดึงมันจะแรงไป
ใช่ค่ะ
ไปแม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแม่
อ่ะโยกโยกโยกตอนนี้โยกก่อน
มันล่มแล้วดึงมันก็ล่มเลย
อ่ะเอาหนึ่งสองสาม
นับไปทางไหน
นั่นดิ
เอ้ยอ่ะกล้องกล้องเสือกล้อง
เทแล้ว
ฮะลืมดู
อ่ะพี่เสือดูดูกล้องให้หน่อย
เทแล้วต้นแรกนะ
เอากล้องออกเร็ว
ออกกอนออกก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน
เอารถไถแล้วมันยกขึ้นบ้างไม่คนยกขึ้นได้
เอา
แล้วมันก็หลายคนนะมาหลายคนเอาช่วยกันก่อน
เอา หลายคนอยู่ เออมา
ถอยรถกระบะเข้ามาสิ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเพื่อนๆ
เอาไว้นะก่อนผมหรือยัง
เอา
แล้วลุงบอกว่าเอาไว้นี่ก่อน
ผมแล้ว
ไม่ เดี๋ยวเอาให้มันขึ้นก่อนให้มันเห็นก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
โอ้โห เอาเห็นจากต้นหนึ่งก่อนไหม
อยาก เออให้มันเห็นสวนสำเร็จก่อน
ก็บอกผมแล้วเอาไว้นั่นก่อนมันอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อน
อย่าไปโยกมันดูมันแตก
กูยังบ่ล่มสันยังบ่ล่มยังบ่ล่ม
โอ้ ย
มันยังบ่ล่มอยู่
เหตุผล เหตุผลที่บอกเอาไว้ก่อน
มันยังบ่แล้วอยู่ยังบ่ล่มอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ให้ไปช่วยทางนู้นก่อน
ยังบ่ล่ม
โอ้ย
โอ้ยยังยังบอลมยังบอลมโอ้โ
ยังบ่ล่มอยู่
ว่าเฮ็ดใจเย็นๆเฮ็ดใจเย็น
หยังไม่ล่มเลย โอ้โหยังเลยยังเลยยังเลยขุดขุดต่อขุดต่อ
ยังบ่ล่มอยู่
หน้ามึงอะอ้วกไปเรื่อยเดี๋ยวมาดูก่อน
แล้วยังบ่ล่มอยู่
ไปละแม่จี้ไปเอาละแม่สั่ง
สำเร็จแล้วพวกเราชนะ
มันหลุดหมด ไม่ มันหลุดหมดแล้วเหรอ
ฮะ
หมดหมดยวงหรือยัง
ยังบ่ล่มอยู่เนี่ย มันจังตั้งอยู่เนี่ย
โอ้ยพายุมาหรือเปล่าต้นไม้โค่น
อ่ะนะสำเร็จไปหนึ่งต้นแล้วนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะเย้ชนะแล้วทีมเราชนะครับพี่น้อง
ทีมไหนแล้ว
สวัสดีค่ะ
ทางบาทนึงก็ได้แล้ว
ทีมเราชนะแล้ว
เราชนะ
ทีมไหนเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะสำเร็จแล้วหนึ่งค่ะ
ทีมเราชนะแล้วทีม